สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์เคแห่งเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Unboxing รายการเปิดกล่องสินค้าจากเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปนะครับ วันนี้เราจะมีสินค้าชิ้นใหม่มาแนะนำให้ทุกท่านรับชมกันนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำ packaging ภายนอกกันก่อนอ่า packaging เนี่ยจะเป็นกล่องสีดำ ด้านข้างก็จะมีบอกชื่อรุ่นนะครับ ก็จะเป็นชื่อรุ่น SJ-G สอง สอง ห้า แล้วก็ที่ข้างกล่องเนี่ยก็จะมีบอกว่าตัวเครื่องนี้สามารถให้ลายได้กี่เส้นนะครับ ซึ่งเครื่องนี้ก็คือให้ห้าเส้น ครับผม ต่อมาเราก็มาดูกันกันที่ภายในแล้วกันนะครับ พอแกะกล่องออกมาเนี่ย มันก็จะมี แพ็กเกจเป็นพลาสติก อีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งตัวนี้สามารถกันกระแทกได้ แล้วก็สังเกตจากสีก็จะเป็นสีเขียว ซึ่งบ่งบอกได้ว่าตัวเครื่องยิงเลเซอร์ตัวนี้มันให้แสงสีเขียวนะครับ อ่าเรามาเปิดดูกัน อ่าภายในเนี่ยมันก็จะบุด้วยฟองน้ำซึ่งสามารถกันกระแทกได้นะครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือภายในกล่องเนี่ย จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ทั้งหมดเจ็ดชิ้นนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นใบรับประกัน ซึ่งมาในกล่องอยู่แล้ว ตัวเครื่องนี้จะรับประกันหนึ่งปีเต็มครับจากบริษัท อ่ารายละเอียดก็จะอยู่ทางด้านหลังนะครับ ต่อมาคือแว่นตาป้องกันสายตานะครับ ลักษณะเป็นแสงอ่าลักษณะเป็นสีเขียวก็คือนอกจากป้องกันสายตาจากแสงแล้วเนี่ยก็สามารถยังช่วยในเรื่องของการมองแสงสีเขียวได้ชัดเจนขึ้น นะครับ ต่อมาคือสายชาร์จ ตัวนี้นอกจากจะเสียบชาร์จไฟตรงไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ได้แล้วเนี่ยก็ยังสามารถใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนตัวนี้ได้ ต่อมาก็คือสายสะพาย สายสะพายกับตัวเครื่องนะอ่าตัวตัวกล่องนะครับ แล้วก็ ถ่านขนาด สอง เอ สามก้อน และที่ขาดไม่ได้นะครับก็จะเป็นเครื่องยิงเลเซอร์ของเรา ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะทำความรู้จักกับปุ่มที่อยู่บนเครื่องกัน ซึ่งเมื่อท่านกดปุ่ม H จะให้ลำแสงหนึ่งเส้นในแนวนอน เมื่อท่านกดปุ่ม V จะให้ลำแสงอีกหนึ่งเส้นในแนวตั้งนะครับ และเมื่อท่านกดอีกหนึ่งครั้ง จะให้ลำแสงในแนวตั้งอีกหนึ่งเส้นด้านขวามือ และเมื่อท่านอีกกดอีกหนึ่งครั้ง จะให้ลำแสงในแนวซ้ายมือและด้านหลังตามภาพนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับในการวัดแนวระดับก็คือให้หมุนปุ่มจากล็อกเป็น unlock เครื่องก็จะแจ้งเตือนทันทีนะครับเมื่อเครื่องไม่อยู่ในแนวระนาบเช่นนี้ครับ และเครื่องรุ่นนี้ ยังสามารถใช้ร่วมกับ ขาตั้งปรับระดับได้ของมาราธอน และทั้งหมดนี้ก็คือความสามารถของเครื่องวัดระดับเลเซอร์มาราธอนรุ่น SJG สองสองห้า ลำแสงสีเขียว แล้วพบกับรายการ Unboxing ได้ใหม่ที่ทาง YouTube Channel ของเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปนะครับ และอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันที่ Facebook Fanpage ของเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
The party queen caused a scene so ridiculous.